I love you.
พี่น้องครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับผม มาอีกฝั่งหนึ่งครับ ดูอีกคลิปหนึ่ง คลิปก่อนดูฝั่งโน้นครับ คลิปนี้พาพี่น้องมาชมฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็ยังไม่เสร็จครับผม กำลังจะขุดเป็นแนวเป็นแนวเป็นแนวไปนะครับ พอเสร็จในแต่ละวันเขาก็จะไป โอ้ ตรงนี้เขาจะเหลือเอาไว้ครับเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเขาเอาเหลือไว้ทำไมนะครับ ตัวนี้ครับ กับตัวนั้นครับ เหลือเอาไว้ทำไม ทำไมต้องเอาเหลือเอาไว้ ผมเองก็ยังบ่เข้าใจ แคทเยอะสุดครับในบ่อนี้ นี่เป็นดูซานครับ แหวกแนวมาคันเดียวครับ ดูซาน รุ่นไหนนี่ DX อะไรครับ DX 200 200A หรือว่า 200 อะไรครับ อ๋อ แต่ยักษ์ใหญ่ทรงพลังทั้งนั้น โอ้ ทีมนี้ใส่เยอะครับ 320 D2 เบอร์ 5 ก็จะทำไปเบาๆเรื่อยๆครับไม่รีบไม่เร่งนะครับผม ทำงานที่นี่ แต่ละคัน ไปเรื่อยๆครับ ไม่ได้เร่งเร็วเร่งแรงอะไร เอ๊ะคันนี้คุ้นๆครับ10 ล้อคันนี้นี่คุ้นๆครับโอ้ ว่ามันเสียมาจากทางบ้านเฮาหุ่นบ้างเหรอเนี่ย แมนปัญญา <laughs> เคยวิ่งทอยอ้อยอยู่ครับนี่ ทอยอ้อยน้ำรถตัดครับพี่น้อง เคยได้ถ่ายคลิปอยู่รถคันนี้ครับ พี่ฟูโซไฟเตอร์ จะมิดสู้ทั้งนั้นเลยทีมเนี่ย ทีมผุนมีแต่ล็อกครับ มีแต่อีซูซูครับ ทีมโน้นมีแต่อีซูซูครับผม ส่วนทีมนี้มิตซูครับ นี่ มิตซูทั้งนั้นเลยครับผมฮีโน่มีอยู่ไม่กี่คัน นี่ฮีโน่กับอีซูซูครับมีอย่างละคันครับ นอกนั้นเป็นมิตซูหมดเลยครับนี่ นี่ก็มิตซูนี่ก็มิตซูครับ นั่นก็อีซูซูครับ ข้างหลังไปโน่นก็มิตซูครับ เดี๋ยวมาส่องดู DX คันนี้ครับ เจ้าดูซานครับ รถขุดจากแดนโสม เป็นไดพี่น้อง บ่ได้ห้าว บ่ได้จวดได้จาดหยังครับ ทำงานอยู่นี่ใจเย็นๆครับ สบายๆครับ PD2 คนนี้ก็ใจเย็นครับ ตักไปเรื่อยๆครับ โน่นครับน้ำมัน รถน้ำมันครับ บรรทุกมาทีละ 10 ล้อครับ วันหนึ่งวันหนึ่ง งานนี้น้ำมันเพียบครับ เป็นงานทหารครับผม งานทหารน้ำมันเพียบครับ บรรทุกมาเป็น 10 ล้อเลยครับ แต่ละวันครับ ลากมาเลยครับพี่น้อง บางวันก็เอาเทรลเลอร์ครับ ลากมาเลยครับ พ่วงครับ หัวลากครับ ลากมาเลยครับ น้ำมัน เวลาเพิ่นไปเติมน้ำมันเบิ่งดีๆตัวพี่น้อง นี่ เวลาเพิ่นไปเติมมันครับ ย่างต่อก้นกันไปเรื่อยๆๆ เข้าแถวคือลูกเป็ดนี่ไหมครับ <laughs> เหมือนลูกเป็ดครับ เดินเข้าแถวเรียงกันไปครับ ต๊อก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 กันไปนะครับนี่ ขึ้นมาหมดเลยนะครับนี่ ได้เวลาเติมน้ำมันครับ เดินขึ้นมาจากบ่อครับ ปั๊บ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 ขึ้นมา เรียงแถวกันนะครับ เติมทีละคันทีละคันนะครับ น้ำมันก็คือไม่อั้นครับ ไม่อั้นน้ำมัน ใครสามารถทำแล้วเหลือน้ำมันนะครับ ก็สามารถเอาน้ำมันเก็บไว้ได้นะครับ น่าจะเป็นแบบนั้นครับผม งานแบบนี้ การเงินเป็นยังไง อันนี้ไม่รู้ครับผม <laughs> ไม่รู้เลยครับ ไม่รู้เลย โอ้ ตัวนั้น โยนขึ้นครับ ขุดโยนขึ้นครับ โยนอย่างเดียวเลยครับคันนั้นครับ เดี๋ยวพาไปชมที่เทกันดีกว่าครับ ว่าที่เทจะมันไหม จะมียกล้อไหม เดี๋ยวเราไปดูครับ